โอเคผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมขณะนี้ผมในเกมเอ่อเกมอะไรวะ เอ่อไบอันผจญภัยนะผมเป็นเวอร์ชัน demo นะผมเกมนี้เป็นเกมที่ อ่าปล่อยมานานแล้วเนาะแต่ตั้งแต่ demo ทั้งนานแล้วนะผมตัวเต็มยังไม่มีเลยนะยังไม่มาเลยนะครับผม beta ก็ยังไม่มาอะไรก็ไม่มาครับผ่านมาหลายปีมากนะครับผมซึ่งสำหรับวันนี้ก็กลับมาเล่นซะหน่อยนะผมก็จำไม่ค่อยได้ว่าอะไรมีอะไรบ้างนะฮะ <laughs> ดูมาเยอะแล้วไปเริ่มกันเลยเล่นไงวะ โอ้กดปุ่ม Z คือหรือ Enter นะครับผมจะเป็นการตอบตกลงหรือดำเนินต่อเกิดเรื่องการต่อนะครับผมกดปุ่ม X นะครับผมหรือ เออนั่นแหละเออ อี เอส ซี นะครับผมจะยกเลิกนะฮะผมหรือย้อนกลับนั่นเองครับผม Enter ไป ปุ่ม เอฟ สี่ นะครับผมเปิดหรือปิด Full Screen นะฮะผมเราเล่นแบบเออเป็น Windows แล้วกันอ่ากดปุ่ม เอฟ สาม เพื่อปรับขนาดหน้าจอเออโอเคไป Space Bar ก็ได้ไหม กรุณาตั้งชื่อสำหรับช่องบันทึกเกม ไม่ใช่ชื่อตัวละครนะ เอาชื่ออะไรดีอ่าเลื่อนไงเอาชื่ออะไรอ่ะ อ่าพ่อสำลีแล้วกันเนาะ <laughs> อ่าพ่อ มันเขียนได้อะไรอ่ะเอาเป็นอ่าทำไมตัว โอ มันอ๋อ ลบไงอ่ะ ลบลบไงอ่ะ เอา <laughs> เดี๋ยว เอา จะตั้งใหม่อ่ะ อยากตั้งใหม่เอานี่ละกันพ่อ เอา ไม่มีข้อไม่มีข้อมูลเกมใช่ครับบันทึกเกม อ่าโอ้ชื่ออะไรวะไม่เหตุระบบบันทึกของเกมนี้เป็นระบบอัตโนมัติไม่สามารถบันทึกเกมได้ด้วยตนเองแล้วเมื่อกี้ให้บันทึกทำไม เฮ้ย <laughs> ไม่เข้าใจ ในเวอร์ชัน demo จะไม่มีฉากเนื้อเรื่องนะครับเออจะมีในเวอร์ชันเต็มเท่านั้นรอมากี่ปีแล้วเนี่ย ในเนื้อเรื่องเออก็อารมณ์ง่ายๆเลยนะครับผมก็มีเจ้าหญิงถูกจอมมารลักพาตัวไปเราไบอันมีความมุ่งมานะที่จะเดินทางไปช่วยเจ้าหญิงที่อยู่แดนแดนไกลนะครับผมจึงทำการจากลาแม่ของตนเองเพื่อท่องสู่การผจญภัยในโลกกว้างเต็มไปด้วยอุปสรรค มากมายเว้นวรรคได้ดีมากกูเนี่ย จบการเล่าเรื่อง <laughs> จบการก็ เล่าเรื่องในเวอร์ชัน demo ขอตัดเข้าสู่เกม <laughs> นี่คือการเล่าเรื่องเหรอโอ้ยสั่นอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> เนื้อเรื่องมึงสั้นมาก โอ้โหคุณแม่นะชื่อคุณคุณแม่มึงหน้าเด็กมาก <laughs> ได้ข่าวว่าลูกจะไปเอ้ยได้ลูกจะไปช่วยเจ้าหญิงออกจากจอมมารอันแสนชั่วร้ายแม่ภูมิใจในตัวลูกมากๆเลยนะ <coughs> ไบอัน โอ้โหหน้าตาหล่อเหรอแน่นอนครับคุณแม่ผมจะเกิดมาเพื่อไอผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยล่ะ <laughs> มันไม่หัวเราะแต่กูหัวเราะเองเอา enter space คุณแม่ว่าแต่ปกติลูกยิ่งเป็นคนโชคร้ายโชคไม่ดีเออโชคไม่ค่อยจะดีอยู่ เออจะไม่เป็นไรแน่หรือ เออผมโตแล้วนะฮะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงลูกคนนี้จะสร้าง <laughs> ประวัติศาสตร์ชิ้นโต ให้โลกได้จารึกเลยครับแม่ อื้อหือเสียงดนตรีมันน่าเล้าหรือ ได้ฟังแล้วแม่ก็โล่งอกขอให้ภารกิจช่วยเจ้าหญิงเป็นไปด้วยดีนะลูก อ่าอ๋ออ๋อเดี๋ยวยังยังยังไม่มานะ อ๋อหลังจากที่จากหมู่บ้านแห่งนี้เอ้ยเดี๋ยวนะแม่เพี้ยนเสียงหลังจากอ๋อหลังจากที่จากหมู่บ้านแห่งนี้ไปหาลุงข้างหมู่บ้านของเราด้วยนะลุงแกคอยให้เอ้ยลุงแกเป็นคนอัธยาศัยดีโอ้ยแปลได้งงแงงมาก น่ายกย่องเกือบอ่านนายกแล้ว เผื่อเขาจะให้คำปรึกษาลูกได้ โอเคครับได้เลยครับครับกันนะนะ ลาก่อนครับแม่ ผมจะกลับมาพร้อมกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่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  โชคดีเดินทางปลอดภัยนะลูกรัก <coughs> โอ้ยขอเลย <laughs> กดปุ่มลูกศรเพื่อเดินเออที่เราต้องการกดปุ่มชิป หรือพร้อมกับลูกศรเดิน อ่าอ่านเพิ่มเลยจะเป็นการเดินช้าๆกดปุ่ม แชทพูดคุยอ่า enter ก็ได้เนาะกดปุ่ม X เมนูยกเลิกโอเค checkpoint อ่าสวยงามตัวละครก็ดูน่ารักกุ้งกิ้งดี อ้าว <laughs> กูเดินมาแค่ตาแรก กูก็สะดุดแล้ว อะไรเนี่ย กลับสู่เกมกูกลับไปหน้าแรกได้ไหมเนี่ย โอ้ยกากจุงด้วยไปเดินอ้อมเดินอ้อม อะไรวะ โอ้โหบ้านเกิด เฮ้ยเสียงน้ำตกอะ คุยกับคนนี้เหรอกด spacebar spacebar ก็ได้ <coughs> ไม่มีชื่อด้วยถ้าพี่รู้สึกหนาวลองไปนั่งกองเอ่อลองไปนั่งรอบกองไฟกับพี่ข้างล่างสิ ข้างล่าง มันดูเหมือนไว้ข้างล่าง หุ่นไลกะแอปเบล ชื่อแม่งก็แบบ ผีเสื้อถามอะไรไหมต้นไม้มีอะไรเปล่าอิสเอกไม่มี เข้าบ้านได้ไหมอ่ะ เอาโอ้ยเขาได้เขาได้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็สะดุดล้มอีก เฮ้ยคุยกับอ๋อข้างล่างแล้วรู้สึกหนาวอะ เออชาวบ้านผู้หวังดีกองไฟนี้ร้อนฝุดๆเลยถ้าแตะนิดเดียวแล้วก็ตายแน่เลย ไหนไหนข้าไม่เชื่อเฮ้ยเดี๋ยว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  มันเดินเองอากร้อนช่วยด้วยแล้วมึงจะไปทำไม ตายสองครั้งแล้ว ไปอย่าไปคุยกับใครเลย <coughs> อะไรเนี่ย มีอะไรซ่อนไหมเนี่ยขอนไม้ไม่มี ไม่มี เขาจะ ขอนไม้มึงอยู่ดีๆมึงจะลงมาทำไม โอ้ยเดินอ้อมนี่ไม่ได้นั่นเดินอ้อมแล้วกัน โอ้ อะไรวะ อะไรเนี่ย สาวเปรี้ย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 วอะไรข้าไม่เข้า ไม่เข้าก็ได้เอาต่อยแม่มเลย <laughs> ต่อยแม่ม อีแน่ น่ารักจังเลยอ้าวเล่นกับใครไม่เล่น เจอของเล่นคนโสดพิฆาต คนเล็กคนโสดพิฆาต อ้า กูตายอีกแล้วสี่ครั้งแล้วกูยังไม่ออกจากหมู่บ้านเลยเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยไปถอนไม้ก็ตาย เออเข้านี่ก็ได้เอาเดี๋ยวกูเข้าทำไม นี่บ้านใครประตูล็อก อะไรกดออกได้ไหมเขาจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้พวกไม่มีสามาคารวะ ออกจะจะออกไปไหนไม่ยอมมาหาข้าที่บ้าน กล่าวล่าผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน ตายซะเถอะ กูตายอีกแล้วเหรอ เออฝากไว้ก่อนเถอะไอ้มนุษย์ลุง ชาติหน้าจะเมาคือชาติหน้าเมาคืน กูตายอีกแล้ว ไม่รู้อะเฮ้ยจะ กูลืม ไปหาผู้ใหญ่ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยลาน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 เกือบเกือบ โอ้ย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 มันเดินลำบากอ่ะ เออ เอาเอาเอา <laughs> มีเดินหลบด้วย เฮ้ยคุยหน่อยโอ้ จะออกไปท่องโลกกว้างช่วยเจ้าหญิงหรือ รู้ได้ไงอ่ะ ข้าประทับใจมาก ไม่มีเลย ไปดีมาดีนะไอ้หนุ่มเอ้ย แค่นี้ หนังสือเหรอ เอ้ยหนังสืออะไรอ่ะหนังสือไงจะเป็นอะไรได้เป่าปะโทเอ้า เอากูผิดเหรอ ขอท่านขวดแก้วพันปีของตาแก โอ้ พุสตาแกเออจะ นึกว่าจะให้กดเข้าไปอ่านได้ โอ้กูตายแปดครั้งแล้วเออ เอออันเน่ ดูขอดไม้นั่นสิ มึงย้ายที่ได้ไง เกือบแล้วเป็นไงล่ะดีนะ รู้ทันรู้ทันเกมแนวนี้ อืมแผนที่โล่งแล้วก็ไม่บอกให้ไปไหนนะ งั้นก็ไปนี่ก่อนแล้วกัน checkpoint เดินมา เอ้าเดินเออเดินเหรอไปออกข้างนอกก่อนหาของก่อน มันทำไมแวบวับจังเลยวะ ข้างในมีอะไร ลองล้วงดูดีกว่าความเสี่ยงของไบอัน หึ เฮ้ยงู กรีนแมมบ้า อย่าบอกนะ แงกแงกแงก คือ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ มันคือผลไม้ อ่า เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่แล้วอะไรวะ เออผิงเตาผิง เฮ้ยจ๊บ อะไรอ่ะ โอ้ขอคุยกันอ้าวคุยข้างหน้าด้วย คุณลุงครับ อ้อ หลานจะไปช่วยเจ้าเองใช่ไหมช่างเด็ดเดี่ยวเหลือเกิน ลุงจะสนับสนุนโดยการให้อาวุธและเครื่องป้องกันเบื้องต้นละกันนะ ได้รับดาบโง่ๆโอ้ได้รับโล่กากาก ได้รับเกาะกระลัวกระลัวมันดีสักอย่างไหมเนี่ย เอาละหนทางยังอีกยาวไกล ไปช่วยเจ้าหญิงให้ได้ล่ะงี้ฮีฮี ถ้าอยากให้ช่วยข้าอะไรไอ้ข้าถ้าอยากให้ข้าช่วยอะไร เพิ่มเติมละก็นะเว้นวรรคได้หง่อมน้ำมากมาหาข้าได้ตลอดเวลาเลยนะเพิ่มเอาเองนะครับผมโอเค เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกด X ทำไมโอเค exit นะครับผมไปที่เครื่องสวมใส่แล้วกันเอาเออถูกแล้วถูกแล้ว อ๋อนี่ไงอาวุธอาวุธอาวุธสวมใส่ ดาบโง่โง่โลกกระลัวกระลัวโลกกระกากหมวกก็ไม่มีเนาะเออร่างกายกอกกระลัวกระลัวเครื่องประดับไม่มี ออกโอเคเรียบร้อยนะครับผม สิ่งของไม่มีอะไรเลยเฮ้ยอาวุธ ไม่มีอะไรเลยครับผม อี เอ็กซ์ พี หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี นะครับผมเวลหนึ่งตอนนี้อยู่นะครับผม เอช พี นะสองร้อยนะฮะ อะไรอะทางขวาเฮ้ยจะ กูเห็นกล่องมัน มันดูดใจกูจะไป เฮ้ย เราต้องมาคุยกันใหม่เลย อะไรผลไม้ก็โง่ แกะพิฆาต โอ้ยไอ้เจ้าแกะปะมึงอยู่เฉยไม่เป็นเหรอ <coughs> มา ไม่ได้ไม่ได้ต้องอ้อมต้องอ้อมฮะไอ้แกะบ้าเอ้ย ต้องอ้อมอ้อมได้ปะเนี่ย อ้อมทางไหนอะ ออกทางเนี้ยได้ <laughs> นึกว่าจะออกไปไหน ไอ้แกะบ้าเอ้ยอย่ามามองฉันเลย เฮ้ยเดี๋ยวร้านอย่าเพิ่งไปอะไรอีกเนี่ยลุง เดี๋ยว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 เดินมาตรงแกะก็ตายอีกแหละลุงลืมให้ของอีกอย่างหนึ่งเดินมาที่ลุงที่ ถ้าเดินไปตรงเนี้ย <laughs> กลัวแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ โอ้นี่ต้องเริ่มใหม่เลย กูต้องอ้อมอ่ะ ต้องอ้อมครับผม <laughs> ไอ้ลุงบ้าเอ้ยมันจะเสร็จอยู่แล้วเชียวระวังเลยระวังลื่นระวังลื่นไอ้ลุงบ้าเอ้ยพอดีลุงได้ของดีมาจากบรรพบุรุษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ของดีมาจากบรรพบุรุษคือบรรพบุรุษส่งมากระทันหันหรือไง ที่ล่วงลับไปแล้วนะที่ล่วงลับไปแล้วนะ เออมันอาจจะช่วยเจ้าได้ในอนาคต ไอ้อ่านี่อ่า ได้รับยาพิเศษเหรอ ไป กด X หรือ A Z เพื่อไปที่เมนูจากจากนั้นสิ่งของเพื่ออะไรใช้ต่างๆ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆแล้ว เดินทางปลอดภัยนั่นหลานโฮโฮโฮบายบายจุ๊บจุ๊บ บายบายจุ๊บจุ๊บลุงเอ้ยหลอกกูตายอีกอะอะไรนะสิ่งของเหรอ ยาวิเศษอะไรเนี่ย ยาที่สจดูชั่วรุ่นชั่วรุ่นเลย แนะนำให้ผู้ได้รับประทานแข็งแกร่งขึ้นเทียมทัน ไรเทียมทัน ไรเทียมอากยาพิษ เอ้าลุงคือมึงจะสนับสนุนกูลุงมึงจะหลอกฆ่ากูเนี่ย โอ้ยต้องมาอีกแล้ว โอเคกูจะไม่กินยาอีกนะฮะผม กูจะไม่กินยาของลุงคนนี้ลุงสิรอเรืออะไรชัดเจนเนี่ย โอ้โหแผ่นดินโลก มันช่างสวยสดงดงามเหลือเกินเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน ถ้าจะ ป่าจ้า ชื่อน่ารักมาก หืม ดนตรีแปลกๆในบางครั้งป้ายสถานที่ต่างๆป้ายป้ายตามสถานที่ต่างๆอาจจะบอกหรือช่วย เหลือไม่มากก็น้อยโอ้อ่านได้ดีมาก อะไรวะ ทุกคนในป่าแห่งนี้จะพูดความจริงเสมอ ไหน ทางด้านล่างจะเป็นทางไปสู่ออกจากป่า ไอ้นะทางทางด้านล่างนะด้านล่างนี่นะจะไปทางสู่ออกจากป่าทางด้านซ้ายไปแล้วตาย ไปแล้วตายเหรอ